Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณสุวิชัยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ที่ผมสนใจชวนคุณวิกรมวิเคราะห์เป็นพิเศษก็คือ รัฐบาลใหม่ โดยเฉพาะในแง่เศรษฐกิจ
อืม
มองในแง่ที่ เราแสดงความกังวลมาตลอดเรื่องของอัตราโตทางเศรษฐกิจของเรา GDP การลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พูดถึงการที่จะทำให้เราเอาคนเก่ง คนที่มีความสามารถคนที่ไม่คอร์รัปชันเข้ามาบริหารประเทศ ดังนั้นผลเลือกตั้งออกมาอย่างนี้ เราก็ เกือบจะเรียกว่าคนทั้งประเทศก็งง ว่าพรรคก้าวไกลจะมีที่นั่งได้มากขนาดนี้และมากกว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งใครต่อใครก็คาดการณ์ก่อนหน้าเลือกตั้งว่าจะไม่มาเป็นเบอร์หนึ่ง และก็น่าจะมีที่นั่งมากที่สุดมากกว่าพรรคอื่นๆรวมกันด้วยซ้ำไปแต่นี่กลายเป็นว่าพรรค
อืม
ก้าวไกลซึ่งตั้งมาได้ไม่กี่ปีนี้เองเนี่ยและส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่สามารถจะได้บางคนเรียกเป็นสึนามิ บางคนบอกว่านี่เป็นผลจากโซเชียลมีเดีย และ
อืม
มีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงจากการเมืองเก่าหลายด้านที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณวิกรม
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยเห็นได้ว่าการที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มาเนี่ย
อืม
เพราะว่าทำไมกลายเป็นแบ่
อืม
งขั้วของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าแต่คราวนี้
อืม
การแบ่งขั้วอันนี้มันต่อไปมันจะเหลือขั้วเดียวหรือไม่เนี่ย
อืม
ตอนนี้เราก็มาส่องดูโงเ่เฮง ของรัฐบาลใหม่นะว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะทำยังไงให้ขั้วตรงนี้มันแคบลง
อืม อืมอืม
ก็ต้องแสดงผลงาน
อืมอืม
ผมมองว่าอย่างนี้คุณวิชัยไม่ทราบว่าจะเห็นด้วยไหม
อืม
ผมมีความคิดว่าอย่างนี้
อืม
ในเมื่อเราวันนี้ เขาได้คะแนนมาเยอะ
อืม
เห็นไหม
อืม
วันนี้การที่เขาได้คะแนนมานี้ได้คะแนนจากความเข้าใจ และความเต็มใจ
อืมอืม
และความพอใจใช่ไหมคุณสุวิชัย
ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี้ไปลงคะแนนเนี่ยมันมีผลประโยชน์
อืม
มันมีความเกรงใจมันมี
อืม
connection
อืม
มันได้รับการขอร้อง
อืม
เมื่อก่อน แต่ตอนนี้
อืม
ไปลงด้วยความเต็มใจและพึงพอใจใช่หรือเปล่า
อืม อืม อืม
มากกว่าก่อนๆอันนี้ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
ข้อหนึ่งก่อน
อืมครับอืม
ข้อที่สองถ้าเกิดว่าเอาแหละ คนที่เขามา ด้วยการที่คนเลือกตั้งด้วยความพึงพอใจ
อืม อืม
นะแล้วเต็มใจที่จะเลือกเขามา
อืม
คนพวกนี้วันนี้เขาก็จะต้องทำไมเอ่ยโชว์ฝีมือ
อืม
ใช่ไหมล่ะในเมื่อเขาได้คะแนนมาจาก อันนี้ก็เรียกว่าเสียงสวรรค์ไหม
ใช่
ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็ต้องโชว์ฝีมือว่าเฮ้ยที่เลือกผมมาเนี่ย ด้วยความตั้งใจอย่างนี้เนี่ยผมก็จะต้องแสดงให้เห็นว่าผมมีผลงาน
อืม อืม
เอานี้ผลงานอะไรบ้าง
อืม
ผลงานผมว่าอันแรกเลยที่ผมใช้เสมอเลยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
ผมถามคุณสุทธิชัยหน่อยเถอะ
อืม
ว่าคราวก่อนเราพูดกันนะ
ครับ
ว่าเราต้องยึดเศรษฐกิจนำทุกอย่างในประเทศนี้ก่อน
ครับอืม
ถ้าคนกินอิ่มนอนหลับแล้วคุณวิชัยคิดว่าปัญหาฉกชิงวิ่งราว
อืม อืม
นะค้ายาบ้า
อืม อืม
นะหรือ
อืม
มีขอทาน
อาชญากรรมอาชญากรรมต่างๆด้วยอืม
เอ อหรือขายตัวเนี่ยมันจะมีไหม
อืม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 
ผมเชื่อว่ามันจะลดน้อยลง
อืม
คราวนี้วันนั้นเราคุยกันบอกว่าต้นทุนของประเทศเราก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
อืม
บวกด้วยดอกเบี้ย
ครับ
ต้นทุนเงินเฟ้อบวกดอกเบี้ยเนี่ยผมตีไว้ให้ว่าประมาณสัก 4%
อืม
ฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะ เพื่อที่จะให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรานั้นก็จะต้องมีนะการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ
อืม อืม อืม
มากกว่าต้นทุนอย่างน้อยสัก
อืม
2%
อืม
ฉะนั้นเราก็ตีไว้ที่ 6%
ใช่
ถ้าเราประเทศไทยเนี่ย GDP สามารถโตได้ 6-7% ขึ้นไป
อืม
ทุกปีเหมือนประเทศจีนที่เขาโตกัน
อืม
9% มา 30 ปี
อืมอืม
ประเทศจีนเมื่อก่อนนี่จนที่สุดในโลกเลย GDP ไม่ถึง200เหรียญ
ครับ
ตอนนี้เซี่ยงไฮ้ 25,000 เหรียญ
ครับ อืม
ถ้าตรงเนี้ยเราทำขึ้นมาผมเชื่อว่าเศรษฐกิจของเราจะเปลี่ยน
อืม ครับ
ถ้าเศรษฐกิจเปลี่ยนคนก็ไม่ตกงาน
อืม
คนมีงานทำ
อืม
ถูกต้องไหมข้อหนึ่ง
อืม
เมื่อคนเขามีงานทำเนี่ยคุณวิชัยคิดว่าเขาจะมาเป็นขอทานไหม
อืมอืมไม่
ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาจะมาไป มีผู้หญิงท้องคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ไปฉกชิงวิ่งราวเขาเนี่ย
อืม
โอ้ตัวเองก็ท้องแก่แล้ว
อืม
จะไปฉกชิงวิ่งราวทำอะไรถ้าเขามีอันจะกิน
เอออืม
วันนี้ผมเชื่อว่าพวกสิ่งที่เป็นปัญหากับสังคมเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปภายใน
อืม
3-5 ปี
อืมอืม
ถ้ารัฐบาลเราเนี่ย โตประมาณ 6-7% ให้เขาโตไปเลย
อืม อืม
เราวันนี้มาเลือกเขามาแล้วเราต้องทำไมเอ่ยเราต้องให้เขา มีเวทีที่เขาจะทำได้เต็มที่ให้เขามีสมาธิ
อืม
ไม่ใช่ไปทำไมไป
อืม
เอาขาไปให้เขาสะดุด
อืมอืม
นะไปด่าเขาไปว่าเขาให้เขาทำไมปวดหัว
อืม อืม
เอ้ยเราปล่อยเขาไปเลย
อืม
นะ1 ปี1 ปี
อืม
เรามองเขาว่าเขาทำอะไรแล้ว1 ปีตรงนั้นเนี่ยเรามาถล่มเขา เอามาเลยนะจดเข้ามาเลยว่าปีที่ผ่านมานี่ทำอะไรไม่ดีทำอะไรห่วยๆเราก็ทำไม
อืม อืม
มาเลยขึ้นจอเลยทั้งประเทศเลย
อืมอืม
เห็นไหม
อืมอืม
เอาเลยใส่เขาเต็มที่ผมว่าอย่างเงี้ยมันยุติธรรม
อืม
วันนี้ต้องเปิดโอกาสให้เขาไปถ้าเขาสามารถทำได้อย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ อืม อืม
โดยยุดเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจโตแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่ง
อืม
ประชาชนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับ
อ่า
สองเนี่ยผมว่าพวกปัญหาสังคมนะ
อืม
มันจะลดลงและผมเชื่อว่าขอทานนี่จะกลับบ้าน
อืม อืม
นะไปทำงานผมเชื่อว่าคนขายตัวนี่ก็จะกลับไปทำงาน
อืม อืม
เห็นไหมฮะอันนั้นก็ข้อที่หนึ่งก่อน
อืม อืมอืม
ข้อที่สองการที่คนเราเนี่ยประเทศมันเจริญเติบโตอันที่สองที่ผมอยากจะเสนอให้รัฐบาลนี้ทำเลยนะ
ครับ
ก็คือนอกจากเศรษฐกิจแล้วอันที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีสองอย่าง สิ่งแวดล้อมก็คืออากาศที่เราหายใจน้ำที่เรากินเนี่ย
อืมอืม
เราจะต้องให้มันทำไมเป็นธุรกิจธุรกรรมที่ไม่มีผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมใดๆไอ้โรงงานเก่าๆชอบปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำนี่สั่งปิดให้หมด
ใช่ อืม
เห็นไหม
อืม
นะแล้วอันเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของธุรกิจธุรกรรม
อืม
อีกอันหนึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมคือสังคม
ครับ อืม
ไอ้พวกที่ข่มขืนแล้วฆ่า
อืม
แนะนำให้พวกเนี้ยเราประหารชีวิตมันซะ
อืม
นะแล้วพวกขี้โกง
อืม อืม
นะอย่างกันในประเทศจีนเขาก็มีการยิงเป้า นะหรือติดคุกตลอดชีวิต
อืม อืม
พวกค้ายานี่สิงคโปร์คุณสุวิชัยเห็นไหมไอ้คนที่เอากัญชาไป
อืม
ประมาณกิโลครึ่งอ่ะ
ครับ
ถูกแขวนคอไปแล้ว
อืมอืม
วันนี้ถ้าสมมุติว่าปัญหามลภาวะสังคมกับมลภาวะอุตสาหกรรม
อืม
นะมันทำไมดูแลให้ดีแล้วก็เศรษฐกิจเติบโตเนี่ยเพราะว่าคุณวิชัยคิดว่าประเทศเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
อืม อืม อืม
ภายใน 4-5 ปี
อืมแน่นอนอืม
นะ
อืม
แน่นอนไหมมีอะไรที่คุณสุทธิชัยคิดว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้บ้าง
ใช่ ไม่มีถ้าเราตั้งใจจริง
นะ
อืม
ฉะนั้นทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้คนหนุ่มๆพวกนี้เขาโชว์ฝีมือเพราะเราตั้งใจเลือกเขามาใช่ไหม
อืม
วันนี้เขาได้คะแนนนี้มาเพราะเราตั้งใจจะเอาเขามาทำงานใช่หรือเปล่า
อืม อืมอืม
ในเมื่อจะเอาเขามาทำงานแล้วทำไมเราจะต้องมีภาระปัญหาที่จะไปยุบเขาจะไปทำอะไรเขาก็ไม่รู้
อืมอืม
ถูกต้องหรือเปล่า
อืม อืมอืม
วันนี้เราควรจะต้องให้โอกาสเขา
อืม
เราอย่าทำตัวเป็นศรีธนญชัยอ่ะ
เออ
ศรีธนญชัยเนี่ยชอบเนี่ย เอาอะไรก็เอ้ยอันนี้ สมมติเป็นพรรคกรุงข้ามใช่ไหม
อืม
เห็นกับตัวเห็นกับพรรคพวกตัวเอง
อืม
เอาแหละต้องหาเรื่องหาอะไรใส่ความเขาใช่ป่ะ
ใช่
เราทำไมไม่เป็นสุภาพบุรุษสักหน่อยหนึ่งคุณสุทธิชัยคิดว่าไหม
อืมอืม
ในเมื่อเราเป็นนักกีฬาใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เราวันนี้แพ้เขาเราก็ทำไมปล่อยให้เขาสิ
อืม
แล้วต้องสนับสนุนเขาแล้วก็คอยจับผิดเขา
อืม
ตอนเวลาครบ1
อืม
ปี
อืม
แต่ตอนนี้อย่าไปยุ่ง
อืม
เห็นไหมว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ยปล่อยให้เขาทำงานหนัก
อืม อืม
นะปล่อยให้เขาตั้งใจไปทำแล้วเราก็ถล่มเขาตอน1 ปีว่าเฮ้ยอันนี้หรือทำไม่ดี
อืม อืม
หรือทำไม่ถูกต้องถ้าคุณวิชัยคิดว่าถ้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันดีไหม
อืม
ผมเนี่ยอันนี้เป็นคำโบราณนะ
อืม
เขามีคนพูดคำหนึ่งขึ้นมาผมฟังแล้วผมก็เลยรู้สึก ประทับใจนะ
เข้าท่า เข้าท่า
เขาบอกว่านักการเมืองของเราเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนพวกปีศาจคาบคัมภีร์
ไม่ โอ้โหโอ้
ฟังแล้วนี่ย้อนกลับไปเหมือนสมัยบูลิมเลยนะ
อืม
บูตึงบูลิมเลยบอกว่าปีศาจคาบคัมภีร์เขามองว่านักการเมืองเราในอดีตเนี่ยเป็นพวกปีศาจ
อืม
แล้วก็มีคัมภีร์เนี่ยอยู่ที่ปากพูดดีแต่ทำไมเอ่ย
อืมอืมอืม
กินหูดับตับไม่
อืม
กินทุกอย่างที่
เออ
<laughs> ไม่รู้คุณวิชัย <laughs> พวกเรา เดี๋ยวแฟนคลับ ผมไม่ได้มาโจมตีนักการเมืองไทยนะ
เออ
มีคนเขาบอกมาว่านักการเมืองในอดีตเนี่ยเขามองว่าเป็นพวกปีศาจคาบคัมภีร์
เออ
<laughs> ฟังแล้วสะอึกไหม
ใช่
คนที่
ใช่ภาพลักษณ์ของนักการเมืองเนี่ยภาพลักษณ์นักการเมืองไม่ดีหรอกถ้าไม่แก้ไขปรับปรุงนะอืม
สะอึกไหมเห็นด้วยไหม เขาบอกว่าไม่มีจิตสำนึก
อืม
ไม่ละอายแก่ความผิด
อืมอืม
นะ โกงความจริงหลอกตัวเอง
อืมอืม
พูดอย่างนั้นเลยนะ
อืม
ผมก็เลยไว้ตอนนั้นมันเข้าเดิมทีมันจะน่าจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาปรากฏว่ามันตกอยู่ที่ในหัว
เออ เออ
โอ้อย่าเราก็มองแล้วเราก็นึกว่า นี่ทางท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกดหนึ่ง
อืม อืม
หรือไม่เห็นด้วยก็ นะส่งคอมเมนต์เข้ามาในรายการ
อืม อืม
โลกเปลี่ยนสี
เออ
คราวนี้ยังไม่พอเขายังบอกอีก
อืม
นอกจากเป็นปีศาจคาบคัมภีร์แล้วยังไม่พอเขาบอกว่า
อืม อืม
คนที่อายุมากตอนนี้ที่เป็นนักการเมืองนะ
อืม อืม
จนอายุจะทำไมจนแก่จะเข้าโลงไปแล้ว
เออ
ยังโกหกรายวัน
<laughs> เออ
นะแล้วก็ทำไมเอ่ยยังหลอกความจริงยังทำอะไรยัง
อืม
ไม่รู้ อันเนี้ยเขาไม่รู้สึกเลย
อืม อืม
ในคำว่า
อืม
ละอายละอายความถูกต้อง
อืม
ฮิริโอตปะใช่ไหมภาษาพระเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกภาษาพระภาษาเจ้าอ่ะใช่หรือเปล่าคุณวิชัยพอรู้ไหม
อืม ครับ อืม อืม นะใช่ครับใช่ครับฮิริโอตปะถูกต้องครับ
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าความละอาย
อืม อืมได้ต่อบาป
นะ นะอายต่อบาป
อืม
แต่ไม่มีพวกนี้ไม่รู้สึกพวกนี้เป็นพวกเขาเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบก
อืม เออ
อึด อึด แล้วลืมง่ายนะลืมไอ้สิ่งที่ตัวเองนี่ทำผิด
<chuckles> ครับ
แล้วไอ้ที่ตัวเองนี่ทำผิดก็คิดว่าถูกกลายเป็นค่านิยมสอนให้ลูกหลานกลายเป็นค่านิยมของสังคมว่าเฮ้ยนับถือคนรวย
อืม
นับถือเงินเป็นพระเจ้า
เออ
ใช่หรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ถูกต้องไหมนี่ผมก็เลยเอาไอ้เรื่องเก่าๆมาเพื่อที่จะให้มาเห็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามี เด็กรุ่นหนุ่มรุ่นใหม่รุ่นสาว
อืมอืม
ที่เขาแสดงตนเขาอยากจะออกมาทำเพื่อประเทศเพื่อสังคมของเขาเอ้ยเราทำไมไม่เปิดโอกาสให้เขาแสดงฝีไม้ลายมือ
อืม ครับ
อย่าไปขัดขาเขาอย่าไปอิจฉาเขาอย่าไปว่ากล่าวเขาเอาว่าให้เวลาเขา
อืม <coughs>
แล้วเราเงียบๆแล้วเราเอานี้เอากระดาษมาจดนะแล้วก็เก็บคลิปต่างๆที่เขาพูดถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะทางอะไรเอ่ยกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่
อืม อืม
เปิดเวที
อืม <coughs> อืมอืม
นะ ให้กับทางไหมคนที่เขา
อืม
ทำงานมาชี้แจงว่าเขา1 ปีเขาทำอะไรที่เป็นรูปมาทำ
อืม
แล้วพวกเราเนี่ยประชากรทั้งหมดที่ลงคะแนนไปเนี่ย40 ล้านคะแนน
อืม
เสียงเนี่ย เราก็มาเป็นกรรมการ
ครับ
คุณวิชัยคิดว่าไอเดียตรงนี้เป็นยังไงถ้าเกิดเราจะมาดูโง่เฮงจริงๆของรัฐบาลสักปีหนึ่งคุณวิชัยคิดว่ามีความ
ครับ <coughs> ถูกต้องให้โอกาสก็ทำงานให้โอกาสทำงานแล้วก็ตรวจสอบไปด้วยผ่านไป1
คิด อืม อืม
ปีก็มาดูซิว่าให้คะแนนกันประชาชนทุกภาคส่วน
อืม
มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
อืม
ผมเชื่อว่า
อืม
MOU ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่เขากำลังร่างกันอยู่นี่จะบอกเราว่า เขาจะเดินหน้าอย่างไร
อืม
นโยบายเป็นอย่างไร
อืม
และ เราก็จะตรวจสอบตามนั้นว่าคุณรับปากอย่างนี้นะคุณหาเสียงอย่างนี้นะ แล้วคุณรวมกันเป็นรัฐบาลแล้วนะ
อืม
คุณรับปากอย่างนี้เราก็จะตรวจสอบคุณ
อืม อืม
และก็คุณวิกรมไม่ต้องกลัวหรอก โซเชียลมีเดียเขาตรวจสอบตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะที่ทำงาน
อืม โอ้
เขาออกไปตรวจดูข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวนี้เขาเช็คข้อมูลกันไม่ยากนี่
เออใช่ เออ
นั้นเราก็จะเริ่มเห็นการตรวจสอบเป็นระยะระยะครบ
ใช่ อืม
100 วัน
เออ
6 เดือนปีหนึ่งผมเชื่อว่านี่เป็นหน้าที่ของประชาชนทั่วไปที่จะต้องทำหน้าที่เมื่อสักครู่คุณวิกรมพูดถึงหิริโอตปะ
อืม อืม อืม
หิริแปลว่าความละอายต่อบาป
อืม
ละอายต่ออกุศล
อืม
โอตปะแปลว่าเกรงกลัวต่ออกุศล
อืม
คือหิริและโอตปะแปลว่าทั้งอายและก็เกรงกลัวด้วยนะ
อืม
นักการเมืองควรจะมีทั้งความอายและความเกรงกลัวต่อบาปต่ออกุศลต่อความชั่วร้ายที่ทำนี่แหละ
ผม เออ ผมว่าวันเนี้ยผมก็อยากจะขอให้ทุกคนนะมีความเป็นสุภาพบุรุษ
อืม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 
ใช่หรือเปล่า
ถูกต้องครับ
เราต้องเปิดเวทีเปิดโอกาสให้
ครับ
ฉะนั้นก็หวังว่าถ้าเกิดเราทำได้อย่างนี้เนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นภาพ นะฮะเราก็จะเห็นโอกาส ของประเทศไทยในอนาคตละ
อืม อืม
ว่าประเทศเราเนี่ย เราเลือกคนดีๆมาแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานได้ไหม
อืม อืม
เราจะทำยังไงเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปคิด
อืม
เราเก็บข้อมูล
อืม
อย่างคุณสุวิชัยนี่ข้อมูลเนี่ยโอ้โหเป็นเรียกว่าเป็นแทงเกอร์เลยนะเนี่ย
อืมเราก็
โอ้เต็มเลยนะนี่วันนี้ก็นะ
เราก็ต้องใช้ โซเชียลมีเดียเป็นประโยชน์ในเมื่อก็มีคลังข้อมูลอยู่
อืม
นี่มันไม่ขาดแคลนเรื่องข้อมูลมันขาดแคลนเรื่องสติปัญญา คือไม่ได้เอาข้อมูลมาคือมันมี
เออ
facts
อืม
facts เป็น information
ใช่
information ต้องกลายเป็น knowledge ความรู้
อืมใช่
จากข้อเท็จจริงต้องกลายเป็นข้อมูลจากข้อมูลต้อง
อืม ครับ
กลายเป็น <coughs> จาก information ต้องกลายเป็น
อืม อืม
วิเคราะห์เสร็จใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นwisdom
เออ ครับ
เป็น พอเป็น wisdom ก็คือ
อืม
ปัญญาเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ solution
อืม ครับอืมใช่ใช่
ฉะนั้นเราต้องพยายามใช้เป็นประโยชน์ใครที่จะบิดเบือนใครที่จะแถ
ครับ อืม
ข้างๆ
อืม
ใครที่จะเอาความจริงเพียงส่วนเดียวเขาเรียก half truth ใช่ไหมครับ
เออ เออเออใช่
ความจริงเพียงครึ่งเดียวอ่ะ
เออเออ
แล้วก็มาพาดหัวมาตะโกนพูดครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่พูด
เออ เออ เออครับ
ทั้งที่ว่าถ้าเราในฐานะเป็นสื่อที่รับผิดชอบ
อืม
เราก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีความ เห็นทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ด้านนี้เป็นอย่างนี้อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้ประชาชนจะได้เอาไป
เออ อืม
ให้มันกลายเป็น knowledge คือ facts information knowledge แล้วมาถึงเป็น
อืม อืม
wisdom ใช่ไหมครับคุณ
อืม ครับ
เอาข้อเท็จจริงก่อนแล้วก็กลายเป็นข้อมูล ข้อมูลเสร็จเนี่ยมันก็กลายเป็นความรู้จากความรู้มันก็จะกลายเป็น
อืม ใช่
สติปัญญาที่เราจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาทีนี้คุณวิกรมก็จะเห็นว่าคณะรัฐมนตรีที่จะตั้งเนี่ยก็จะมี สองพรรคหลัก
อืม
และ เศรษฐกิจเขาก็จะวางเขาก็จะมีการปฏิรูปมีแก้ไขต่างๆนานาอย่างไรข้อหนึ่งที่ผมสนใจคือเขาบอกเขาจะดึงเอาคนข้างนอก
ครับ
ที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานด้วย
เออ อืมอืม
ก็จะเป็นคนในวงการเอกชนนะซึ่งคุณวิกรมเห็นว่าถูกต้องไหมควรจะดึงคนนอกมาไหม
ถูกต้อง ต้อง โอ้ยวันนี้นะคนที่เขาเลือกตั้งทางการเมืองมาเนี่ยเขาเป็นมนุษย์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคุณสุทธิชัย
อืม คือ
อึด
อึด
แล้วพวกเนี้ยมีเขาเรียกว่ามาอินลีนที่อีกอย่างหนึ่งพวกนี้เขาต่อสู้
อืม อืม
เขาก็เป็น คนที่สร้างเวทีขึ้นมา
อืม
เขาเก่งทางด้านการทำไมดีเบตต่อสู้
อืมอืม
แข่งขันในพวกนั้น
อืม
นะฮะแต่การทำงานเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หรอก
อืม
นะฮะเขา ไม่เก่งทั้งเรื่องการทำงานบางคนเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องพูด
อืม อืม
ฉะนั้นเขาเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะถ้ายึดพรรคเป็นเกณฑ์คุณวิชัย
อืม
ถ้าเรายึดพรรคเนี่ยให้มีผลงาน
อืม
นะเป็นเกณฑ์เราก็จะต้องไม่ทำไมเอ่ย
อืม
ไม่ต้องเอาตัวฉันเนี่ยเข้าไปว่าฉันจะต้องเป็นรัฐมนตรี
อืม
วันนี้เราได้กระทรวงไหนมาเนี่ยเราต้องมาควานหาในพรรคเราว่ามีใครเก่งไหม
อืม
ถ้าเกิดไม่มีก็หาคนข้างนอกที่เก่งๆมา
อืม
เพื่อจะเป็นผลงานของพรรคเราถูกต้องไหม
อืม อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาหาคนข้างนอกที่เก่งมาเพื่อมาทำงานให้กับ พรรค ผลงานของพรรคก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าเขาไปรับงานมาเนี่ยเขาทำงานได้ดีหรือไม่
อืม อืม
ผมคิดว่ามันต้องยืนอยู่บนความจริง <coughs> เงื่อนไขนะ
อืม
ความจริง ความถูกต้องว่าเราเก่งไม่เก่งเราเป็นไม่เป็นแล้วเอาความจริงความถูกต้องอันนั้นนะไปทำ บนความยุติธรรม ความยุติธรรมก็คือว่าเราต้องทำเพื่อประเทศทำเพื่อสังคมนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราเข้ามาฉะนั้นเอาสองอันนี้มารวมกันเนี่ยผมว่าพรรคใหม่เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพ
อืม
เห็นไหมครับเพราะว่าทำไมวันนี้เขาได้งานแล้ว เขาจะต้องหาคนเก่งมาทำงานให้งานที่เขาได้มาเนี่ยมันเกิดเป็นผลงาน
อืม
วันนี้แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม อืม
เกียรติประวัติ
อืม
ทุกคนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเรื่องเกียรติประวัติกับตัวเองและครอบครัว
อืม
ฉันอย่างน้อยๆ <laughs> ฉันจะอยากจะได้มาเป็นรัฐมนตรี
อืม
ฉันอยากจะได้มาเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาตัดไอ้ตรงนี้ออกไป
อืม
ในความถูกต้อง ของหน้าที่ที่จะต้องพึงกระทำต่อประเทศแล้วก็ผมว่ามันก็จะกลายเป็นผลงานที่แท้จริง
อืม
และมีประสิทธิภาพนั่นเองคุณสุทธิชัย
อืมอืมสิครับนั่นสิครับดังนั้นเรามีความหวังใช่ไหมดูจากภาพนี้แหละ
ก็ความหวังในแง่ของการจัดตั้งองค์กร
อืม
องค์กรเมื่อมันมีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ควรจะแน่นอนมันมีรูปแบบของแต่ละงานชัดเจนก็จะต้อง put the right man in the right job
อืม
หาคนเก่ง ประเทศไทยเนี่ยคนเก่งเยอะมาก
อืม
มันอยู่ที่ว่าเรารู้จักหาเขาไหม
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเราหาคนเก่งมาผมเชื่อเนี่ยว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเราควานหาให้ดี
อืม
นะแล้วก็ เอามาด้วยความถูกต้องเนี่ย
อืม
เราเนี่ยเป็นเถ้าแก่ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นนักการเมืองเนี่ยผมอยากให้นักการเมืองทุกคนเนี่ยมองว่าวันเนี้ยเขาคือเถ้าแก่
อืมอืม อืม อืม
แต่เขาควรจะต้องหา CEO
อืม
หรือหาผู้จัดการที่มาทำเขาควรเป็นผู้ถือหุ้น เห็นไหมวันเนี้ยในยุโรปเนี่ยตระกูลรวยๆเนี่ยเขาไม่มาทำงานกันแล้วแหละ
อืม อืม อืม
เขาทำไมเอ่ยเขาหามืออาชีพมาทำงานแล้วเขาเนี่ยคอยคุมนโยบายกับคุมเป้าหมาย
อืม อืม อืม
แล้วเขา คอยตรวจสอบ
อืม
แล้วก็คอยทำไมเอ่ย
อืม
นะฮะ ติดตามที่เรียกว่าอะไรที่ไม่ดีเขาก็ไม่ให้ทำหรือทำไปแล้วไม่ดีปั๊บเขาจะหยุดผมว่าอันนี้มันจะแบ่งงานกันได้ดีไปดูสิทำไมประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
อืม อืม อืม
เป็นประเทศที่เล็กๆมีประชากรไม่ถึง7ล้านคนนะ
อืม
ปรากฏว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นประเทศที่ healthy ที่สุดในโลกเข้มแข็งที่สุดในโลกในเรื่องของเศรษฐกิจ
อ่ะ อืม อืม อืม
เขาเข้มแข็งยังไงเอ่ยเขาบอกว่าเขามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
กว่า1ล้านล้านเหรียญ
เออ
ถามว่าอเมริกานี่มีเงินทุนสำรองเท่าไหร่เงินทุนสำรองก็คือเงินสดอะ
อืมอืม
เงินในกระเป๋าแหละ
เงินในเก๊ะอ่ะ
อเมริกา
อืม
เงินในเก๊ะเนี่ยอเมริกามีประมาณสัก 250,000 260,000 ล้านเหรียญในขณะที่สวิส <laughs> มีประชากรไม่ถึง7ล้านอเมริกามี333ล้าน
อืม อืม
คน แต่ปรากฏว่า
อืม
เงินสดในเก๊ะเนี่ยมีแค่เศษ1/4 ของคนสวิส
อืม อืม
เอ้าถามว่าเพราะอะไรเอ่ย
อืม
คนสวิสเนี่ยเป็นเจ้าของไง
อืม
แต่หาคนเก่งๆมาทำงานเอ้าประเทศสวิสเล็กๆไม่รู้ว่าถึง5
อืม
หรือ 6 หมื่นตารางกิโลเมตรหรือไม่ผมอาจจะจำผิดแล้วแต่ถามว่า
เออ เออ
บริษัทที่เป็นบริษัททำอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นบริษัทของสวิสนะ
ครับ อ่าอ่า
ชื่อบริษัทเนสเล่
อืม
มียอดขายอยู่น่าจะประมาณสัก900,000 ล้านไอ้ไม่
เออ
ประมาณใช่90 กว่า billion
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ประมาณสัก90,000 กว่าล้านเหรียญ
อืม อืม
ขนาด อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าการบริหารเนี่ย
อืม
ของเขาหาคนเก่งแล้วหาคนที่มีความสามารถมาบริหารผมว่ารัฐบาลไทยเรามีนะภูมิศาสตร์ที่ดีมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เรามีบรรพบุรุษที่เก่งกาจ
อืม อืม อืม
วันนี้พอมาถึงยุคเราที่ผ่านมา40 ปี
อืม
ปรากฏว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย
<laughs> คือมองไปข้างหลังแล้วไม่มีใครเลยเราอยู่ป้วยเลยเหรอ
ไม่มีใครเลย
เราอยู่
วันนี้เรารัฐบาลเนี่ยลองไปดูที่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไอ้จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
อืม
ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงได้ในคราวหน้าเนี่ยเราก็ต้องเลือกตั้งคนหนุ่มๆมาแทนอาเจกอาแปะใช่ไหม
อืม อืม
ที่ทำไมไม่ทันสมัยแล้วเราต้องยอมรับอย่างผมกับคุณสุทธิชัยคุณสุทธิชัยนี่เป็นคนที่ทันสมัยนะ
อืม ไม่หรอก
โอ้เนี่ยเอไอมาลูกอาจารย์ยุนโชว์โง่เฮงไปเรื่อยผมยังไม่มีหน้าผมสักนั่นเลยเห็นไหม ในขณะที่คุณวิชัยนี่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนผมนี่ยังอยู่กับไอ้ iPad โบราณโบราณ
อืม
เอ๊ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องให้โอกาสเขา
อืม
แล้วเรามาจับยามสามตาดูว่าเอ๊ะพวกนี้ทำงานได้เรื่องไหม
ใช่
ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยพอสิ้นปีเรามาถล่มเขาเลย
ช่วยกันทำให้เกิด การเมืองที่มีคุณภาพ
อืม
ใครที่ทำดีเราสนับสนุนใครที่ทำไม่ดีเรานำมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อจะให้ประเทศไทยเรามีการเมืองที่มองไปข้างหน้าด้วยความหวังจริงๆครับคุณวิกรมและติดตามต่อไปนะว่าอาทิตย์หน้าเขาจะตั้งครม.สำเร็จไหมเขาจะมี
อืม อืม
MOU ให้เราอ่านและเราจะได้รู้ไหมว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสุชัยครับและท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.